สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ EP ที่2นะครับผมกับรายการสงสัยให้ถามพี่วันนี้เราก็อยู่กับพี่ณภัทรนะครับแล้วก็พบกับผมนะครับเจษฎาโพมุตครับผม
และผมณภัทรพิมพ์แก้ว
ครับเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วผมได้มาถามพี่ณภัทรในเรื่องของตัว pressure gauge ใช่ไหมครับพี่ณภัทรว่า
ใช่ Pressure Gauge Diaphragm seal
มีอะไรบ้างคร่าวๆเป็นยังไงบ้าง วันนี้ผมก็เลยอยากลงลึกอีกสักหน่อยหนึ่งในเรื่องของ diaphragm ว่าที่ไหนควรจะใช้ไดอะแฟรมแล้วตรงไหนที่มันโรงงานไหนที่เขาใช้ไดอะแฟรมเยอะแล้วก็ควรที่จะมีไดอะแฟรมตรงไหนบ้าง
ใครบ้างที่ควรจะนึกถึง
อ่า
Diaphragm seal ใช่ฮะครั้งที่แล้วเราคุยเรื่องของ
ใช่ครับผม
Diaphragm seal พี่ก็คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วใครบ้างที่น่าจะต้องนึกถึง Diaphragm seal
เพราะว่าผมเห็นมันก็มีหลายรูปแบบใช่ไหมพี่นภัส
ใช่ไหม ใช่ใช่
ใช่ครับผม
ต้องบอกเงี้ยเป็นคำถามที่ดีเนี่ยว่าใครบ้างที่ควรจะนึกถึง Diaphragm seal จริงๆ Diaphragm seal เนี่ยมันใช้อยู่ใน process อยู่ประมาณสัก 5 หรือ 6 process ถ้าเรากรุ๊ปรวมประมาณนั้น 5-6 process process แรกที่ควรจะมีก็คือ process ที่มี corrosive การกัดกร่อน
อืมการกันก่อนใช่ไหม
ใช่การกัดกร่อน ลายสารเคมีโรงงานเคมีโรงงานอะไรก็แล้วแต่ที่สารเคมีไหลอยู่ในท่อแล้วเราต้องการวัดความดันอันที่ 2 ถ้าเป็น process ที่มี
ไฮเทม
crystallize polymerization คือมีการตกผลึกแข็งตัวที่อุณหภูมิห้องยกตัวอย่างโรงงานพวกยางซิลิโคนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นยางเป็นซิลิโคนที่ไหลอยู่ในท่อหรืออะไรก็แล้วแต่สารของเหลวอะไรก็แล้วแต่ที่ไหลอยู่
ครับ
ในท่อแล้วมีโอกาสที่จะตกผลึกได้พอตกผลึกเสร็จมันจะมีโอกาสไปตันที่
ครับ
Bourdon tube ถ้ามันแข็งตัวที่อุณหภูมิห้องฮะมันก็จะมีโอกาสที่จะไปตันไปอุดตันที่ Bourdon tube
ก็เลยต้องมีไดอะแฟรม
ก็เลยต้องมีไดอะแฟรมใช่แล้วก็อันที่3ก็จะเป็นพวก high temp หรือ low temp พอเราพูดถึง
อืม
high temp หรือ low temp เนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอาละ high เท่าไหร่จำง่ายๆเลยถ้าอุณหภูมิเกิน100นะฮะอุณหภูมิเกิน100องศาเนี่ยเราถือว่า high temp แล้ว instrument ส่วนใหญ่กลัว เพราะฉะนั้นให้นึกถึง diaphragm seal low temp หมายความว่าไงถ้าต่ำกว่า0องศาก็ถือว่า low temp นอกนั้นคือเราเรียกว่าอุณหภูมิธรรมดาต่ำกว่า 0เมื่อไหร่มันมีโอกาสที่จะแข็งแล้วพอเราออกสู่บรรยากาศมันจะเหลว
อืม
low temp ก็ต้อง remote พวกนี้ต้อง remote ต้องใช้ diaphragm แล้วอันที่ 5 อันที่ 4 หรืออันที่ 5 ที่ต้องใช้
ครับ
diaphragm ที่ต้องคิดถึง diaphragm คือ line ที่เป็น food
อ๋อพวกอาหาร
อาหารของกินเครื่องดื่มอาหารเหลวทั้งหลายแหล่ที่ไหลอยู่ในท่อไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นอาหารของพวกนี้เขาจะค่อนข้างที่จะ
อืม
concern กับเรื่องของการก่อเชื้อการเกิดเชื้อแบคทีเรียเพราะฉะนั้น
อืม
process connection เขาเนี่ยจะต้องทำความสะอาดง่ายฆ่าเชื้อง่ายไม่ก่อเกิดเรื่องของ จุดอับเพื่อให้เกิดเชื้อได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นพวกนี้ นึกถึงพวกไดอะแฟมถ้าท่านใดนะท่านใดที่อยู่ในวงการนี้ที่พูดมาทั้งหมด แล้วใช้พวก process instrument ไม่ว่าจะเป็น pressure switch pressure gauge อะไรก็แล้วแต่ แล้วเจอปัญหาเรื่องของอุปกรณ์พวกนี้พังบ่อย ให้นึกถึง diaphragm ท่านต้องใช้ diaphragm
เป็นอารมณ์เหมือนว่า เป็น safety อย่างหนึ่งของตัว instrument ใช่ไหมคุณณภัทร
ใช่ทำให้อายุของ diaphragm เนี่ยมันอายุของตัว instrument เนี่ยมันยาวนานขึ้นมาหน่อย พอพูดถึงเรื่องของอายุอยากเสริม คือพี่ที่อยู่ในวงการมาก็มีโอกาสได้คุยกับลูกค้าหลายเจ้า เขาก็จะบอกว่าถ้าเป็น diaphragm ราคามันจะแพง ผมใช้ pressure gauge ธรรมดาดีกว่า เพราะว่าราคามันถูกเปลี่ยนบ่อยเอา
ใช่ใช่
จริง ๆ แล้วถ้าเรานึกภาพเป็นที่เป็นภาพรวมนะฮะการที่เราจะหยุดไลน์เพื่อติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ๆ ใช่อุปกรณ์ราคาถูก แต่ cost ที่ใช้ในการติดตั้งใหม่มันราคาแพง เพราะเวลาท่านหยุดเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยสูญเสียฮะ
อ่า
cost production แทนที่คุณจะ run ต่อเนื่อง คุณต้องหยุด บางคนบอกว่าไม่เป็นไรเราหยุดซ่อมอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ต้องหยุดซ่อม แล้วคุณเอาเวลาที่หยุดซ่อมไปทำอย่างอื่น productivity มันเกิดคนละอย่างเลย เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ คนไหนที่เคยเจอเรื่องของ diaphragm seal ที่บอกว่าแพงจริงๆมันมีตั้งแต่ถูกยันแพง มันมีหลายโอ้เยอะแยะมากมายมาก สอบถามทางฝั่งของผู้รู้ หรือว่าถ้าอยากสอบถามเราก็ได้สอบถามน้องเจษดาก็ได้ ก็ตามคอนเซปต์เลย
อ่า
สงสัย
สงสัยให้ถามพี่
ให้ถามพี่เจอกันอีกที EP หน้า
ครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากติดตามเมตาของเราด้วยนะครับส่วน EP นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเมตาของเราด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไง EP หน้าถ้าผมมีอะไรสงสัยเดี๋ยวผมเอามาถามพี่ณภัทรอีกนะครับตามคอนเซปต์เลยนะครับผมสงสัยให้ถามพี่
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ